คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ มาดูลักษณะเด่นของคนที่เกิดวันอาทิตย์กันนะคะ ไม่ว่าใครจะมีแฟนมีเพื่อน หรือว่าตัวเองเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ มาดูกันว่าไพ่บอกอะไรที่เป็นลักษณะเด่นตรงกับตัวคุณบ้างนะคะ ลักษณะเด่นอันดับแรกนะคะ คุณเป็นคนที่ใจบุญสุนทาน เป็นคนที่ชอบเข้าวัดปฏิบัติธรรม ชอบในเรื่องของจิตวิญญาณสัมผัสที่6 ชอบอะไรที่มันเป็นเรื่องของเรื่องลึกลับ เรื่องที่น่าค้นหา อะไรแบบนี้ค่ะ คุณจะชอบมากเลยนะคะ หรือบางคนไม่ได้ชอบนะคะ แต่ว่าเหตุการณ์สถานการณ์มันพาไปอะค่ะว่า คุณจะต้องไปเจอกับอะไรแบบนี้ ไปมีอะไรที่ต้องพัวพัน มีอะไรที่ต้องได้พาไป ต้องพาคนนั้นคนนี้ไปทำบุญ พาคนนั้นคนนี้ไปเข้าวัด หรือว่ามีคนมาปรึกษาหารือคุณเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญ การเข้าวัด เรื่องของการปฏิบัติธรรมบ้าง เรื่องของจิตวิญญาณ เรื่องการมองโลก ในแง่บวกหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้คุณจะเด่นเลยนะคะ เรื่องเด่นอีกอย่างหนึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องที่อยู่ในจิตใจคุณก็ได้นะคะ คุณอาจจะไม่ได้บอกให้ใคร แต่ว่าเรื่องนี้มันอยู่ในใจคุณก็คือ คุณนะคะมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะ มีภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของการที่คุณจะต้องดูแลครอบครัว คุณเป็นคนที่มีความกตัญญูสูงค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นคนที่มีความกตัญญูและ คุณลักษณะเด่นของคุณเนี่ยก็คือ ญาติผู้ใหญ่เนี่ยจะให้ความหวังจะหวังว่าคุณจะช่วยเหลือเขาได้อะไรแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพาผู้ใหญ่ไปโรงพยาบาล การที่จะต้องดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ญาติคนนั้นญาติคนนี้ หรือว่าครอบครัวตัวเองก็ตามอะค่ะ คุณจะเป็นคนที่คนอื่นหรือว่าคนรอบนอกเนี่ยคนที่ไม่รู้จักคุณจริงๆเนี่ยเขาจะคิดว่าคุณเป็นคนมีเงิน คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งแล้วก็เก็บเงินเก่ง เขาจะมองแบบนี้นะคะ แต่เขาไม่ได้มองรายจ่ายของคุณ ดังนั้นเนี่ยบางครั้งคุณอาจจะต้องแบบว่าเอารถเข้าไฟแนนซ์เอาบ้านเข้าไฟแนนซ์เพื่อที่จะได้เงินมาดูแลครอบครัวอะไรแบบนี้ค่ะ โดยส่วนตัวคุณก็ไม่ได้เป็นคนที่สุรุ่ยสุร่ายหรือว่าใช้จ่ายเกินตัวนะคะ แต่ว่าด้วยภาระความจำเป็นเนี่ยคุณก็เลย ใช้จ่ายเยอะไปหน่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ชอบเก็บเงิน หมายถึงว่าคุณจะศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการหารายได้ที่3ที่2ที่4อะไรแบบนี้คืออันไหนที่มันเป็นเงินเป็นทองคุณก็พร้อมที่จะทำอะไรแบบนี้ค่ะ งานมันไม่ได้ทำอย่างเดียวนะคะทำหลายอย่าง รายได้ก็เลยมาหลายทาง แต่ว่าอาจจะมาไม่เยอะเท่ารายออกอะไรแบบนี้เนาะ มันก็เลยอาจจะทำให้คุณมีเงินเก็บ ไม่เยอะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าหากว่าคุณมีเรื่องมีปัญหาอะไรอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องเครียดมากน้อยแค่ไหนนะคะ คุณจะไม่ค่อย ปริปากพูดกับใคร ไม่ค่อยระบายกับใคร เพราะว่าด้วยส่วนตัวหรือว่าด้วย ด้วยพื้นฐานนะคะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งอยู่แล้ว คุณค่อนข้างรู้ว่าโลกนี้ควรทำยังไง มองบวกแบบไหน สถานการณ์นี้คุณควรจัดการยังไง อะไรแบบนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้คุณไม่ค่อยได้ ร้องขอความช่วยเหลือหรือว่าปรึกษาใคร แต่ในทางกลับกันมีแต่คนมาปรึกษาคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องลูกเรื่อง อะไรก็ตามค่ะ คุณจะค่อนข้าง มีคุณลักษณะเป็นที่ปรึกษา คุณนะคะให้คำปรึกษาคนอื่น แต่ว่าคุณไม่ค่อยได้ไปปรึกษาใครอะไรแบบนี้เนาะ เรื่องเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย ถึงแม้ว่าภาระหน้าที่ในเรื่องของการทำงาน อันนี้เป็น part ของการทำงานนะคะ ว่างานคุณจะหนักจะหนาจะเยอะจะมากแค่ไหนเนี่ย คุณเป็นคนที่เก็บเอกสารเป็นรูปเป็นร่างเป็นหมวดเป็นหมู่ แยกเอกสารเป็นจัดการบริหารปัญหาในเรื่องของการทำงานเนี่ยได้ ดังนั้นเนี่ยคุณก็เลยจะไม่มีปัญหาในเรื่องของ เอกสารหายหาอันนั้นอันนี้ไม่เจออะไรแบบนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าภาระงานเยอะแค่ไหนนะคะ คุณเป็นคนจัดการเก่ง แล้วก็ ลักษณะสำคัญของคุณเนี่ยค่ะ คุณเป็นคนที่รักครอบครัวรักมาก ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวในฐานะที่คุณเป็นลูกหรือคุณเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ ดังนั้นเนี่ยภาระค่าใช้จ่ายมันก็เลยตามมาเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้คุณจะรักครอบครัวมากแค่ไหนนะคะ คุณเป็นคนใจบุญสุนทานขนาดไหนเนี่ย ถ้าหากว่าคู่ของคุณ คู่สมรสของคุณเนาะ เขานอกใจคุณ เขาทำอะไรนอกลู่นอกทาง ทำอะไรที่ ผิดคำสัญญากับคุณอะไรแบบเนี้ย คุณให้อภัยแล้วครั้งที่1ครั้งที่2ถ้าหากคุณตั้งเป้าหรือว่าฟันธงมาเลยว่าครั้งที่3ฉันไม่ให้อภัย คำพูดนี้ของคุณนี่เป็นคำพูดศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ แล้วคุณก็พร้อมจะทำแบบนั้น ซึ่งฝ่ายตรงข้ามเขาไม่ได้คิดแบบนั้น เขานึกว่าคุณจะให้อภัยตลอด เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณมีเรื่องของ ที่แฟนคุณคู่คุณเนี่ยเขาไม่ทำตามสัญญาหรือว่าเขานอกลู่นอกทางอะไรแบบนี้นะคะ คุณพร้อมที่จะตัดทันทีเลย ตัดแบบตัดไม่มีเยื่อใยด้วย คุณไม่ได้เป็นคนใจร้ายนะคะ แต่คุณให้อภัยแล้วอะไรแบบนี้ คุณให้อภัยมาแล้วครั้งที่1ครั้งที่2แต่ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่า จริงๆการที่คุณแสดงออกมาว่าคุณเข้มแข็งคุณตัดเขาออกจากชีวิตได้เนี่ยทั้งๆที่คุณอ่อนแอมากเลยนะคะ แต่คุณบอกใครไม่ได้ คุณมีปัญหาเรื่องการเงินคุณก็บอกใครไม่ได้ คุณ คือมันเหมือนจะ คุณเป็นฝ่ายที่คนอื่นเขาจะเข้าหามาขอพึ่งพา แต่สำหรับตัวคุณนะคะ จริงๆบางครั้งคุณมีปัญหาคุณก็อยากให้มีคนยื่นมือมาช่วยเหลือนะคะ บางครั้งคุณเนี่ยก็เหนื่อยสายตัวแทบขาดเลยหาเงินก็ เป็นคุณ งานบ้านก็เป็นคุณ ตัดสินใจก็เป็นคุณดูแลพ่อแม่บุพการีอะไรอีกอย่างเงี้ยค่ะ มันเยอะแยะมากมาย บางครั้งคุณก็แทบจะไม่ไหวแล้วนะคะ แต่ว่า คุณก็ผ่านมันมาได้ค่ะ ด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง เชื่อเถอะนะคะว่าบุญกุศลในเรื่องของ ความกตัญญูเนาะ แล้วการที่คุณแบบเข้าวัดเข้าวามีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลหมั่นสวดมนต์ไหว้พระทำบุญเนี่ย ทุกๆสิ่งทุกอย่างที่คุณทำอะค่ะมันส่งผลให้ทุกอย่างที่คุณเจอเนี่ยมันทำให้จิตใจคุณเข้มแข็งขึ้นคุณมองสถานการณ์นั้นไม่เหมือนคนอื่น คนอื่นอาจจะมองว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เลวร้าย ไม่มีทางออกอย่างนี้ค่ะแต่คุณอาจจะมองพลิกจะมองบวกมองไม่เหมือนคนอื่นดังนั้นมันก็เลยทำให้คุณผ่านสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมาได้ด้วยตัวของคุณเองโดยที่อาจจะมีแค่เพื่อนคนสองคนที่คอยเป็นเพื่อนอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ไม่ถึงกับให้คำปรึกษา ตัวคุณนะคะเป็นหลักตัวคุณผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่างมาได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ไพ่บอกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าคนวันอาทิตย์นะคะถ้าหากว่าตอนนี้คุณกำลังโทษตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ในเรื่องเงินหรือว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอให้คุณเลิกโกรธตัวเองเลิกโทษตัวเองนะคะหันมาให้อภัยตัวเองรักตัวเองให้มากนะคะเพราะว่าตัวคุณเข้มแข็งและตัวคุณ เป็นที่พึ่งของหลายๆคนนะคะดังนั้นคุณต้องอยู่คุณต้องไหวคุณต้องทำได้เท่านั้นนะคะชีวิตคุณมีแค่นี้ค่ะมีแต่คำว่าประสบความสำเร็จไม่มีคำว่าล้มเหลวไม่มีไม่จนนะคะ ตัวคุณ ต้องผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยตัวของคุณเองและคุณทำได้ คนวันอาทิตย์เป็นคนที่เข้มแข็งมากเลยนะคะถ้าหากว่าใครมีแฟนที่เป็นคนวันอาทิตย์เนาะหรือเป็นญาติพี่น้องมีลูกเป็นคนวันอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะก็เชื่อมั่นได้เถอะนะคะว่าเขาเป็นคนที่มีความกตัญญูเข้มแข็งแล้วก็บริหารจัดการในเรื่องของ ความคิดในเรื่องของการมองโลกอะไรแบบนี้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ